สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้นะครับขอนำเสนอเรื่องราวเพชรเม็ดงามเม็ดใหม่ แห่งจิ้งจอกสยามเวสลีย์ โฟฟาน่า นับตั้งแต่ที่โฟฟาน่านะครับลงสนามให้กับเลสเตอร์เมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเขาพาเลสเตอร์ชนะหกจากเจ็ดเกมโดยการที่ทีมเนี่ยยิงทั้งหมดสิบห้าประตูแล้วก็เสียไปเพียงแค่สามประตูเท่านั้นนะครับหลายคนอาจจะงงนะครับว่าโฟฟาน่าคนนี้คือใครแต่ผมบอกเลยนะครับว่าจำชื่อเด็กดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสคนนี้ไว้ดีๆเขาคนนี้แหละครับในอนาคตจะเป็นแนวรับที่ค่าตัวโคตรแพงเป็นสถิติหลักเกิน ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์อย่างแน่นอนนะครับซึ่งถ้าหากดูเฉพาะในพรีเมียร์ลีกทั้งสี่เกมเนี่ยโฟฟาน่าสามารถอ่านเกมได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับมีสถิติตัดบอลสกัดบอลและลูกกลางอากาศและก็ตัดบอลสำเร็จจากคู่แข่งเนี่ยมากถึงสามครั้งต่อเกมซึ่งเป็นสถิติที่สูงสุดของพรีเมียร์ลีกในตอนนี้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ได้มีนักฟุตบอลนะครับซึ่งเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่มีชื่อเสียงอย่างทรอยดีนี่นะครับแนวรุกของวัตฟอร์ดเนี่ยได้พูดถึงโฟฟาน่าว่าเด็กคนนี้อยู่เพียงแค่สิบเก้าปีเท่านั้นแต่ฟอร์มการเล่นของเขาคนนี้เนี่ยมันคล้ายกับเวอร์จิลฟานไดตอนที่ย้ายจากเซลติกมาอยู่กับเซาแธมป์ตันใหม่ๆอย่างมากเลยทีเดียวนะครับและทางด้านของทรอยดีนี่ก็บอกว่าในฤดูกาลถัดไปเนี่ยเขาคนนี้จะกลายเป็นหนึ่งกองหลังที่มีชื่อเสียงและมีความยิ่งใหญ่จนหาตัวจับได้ยากมากๆครับขนาดทรอยดีนี่นั้นยังกล่าวถึงโฟฟาน่าขนาดนี้นะครับรวมไปถึงด้านของรอนนี่มาร์สนะครับอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยดูฟอร์มของโฟฟาน่ามาประมาณ หกถึงเจ็ด ครั้งซึ่งแมนซิตี้เนี่ยควรจะยืดไปเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์บวกกับจอห์นสโตนไปเลยแล้วกันเพราะว่าเขาคนนี้เนี่ยแหละน่าจะมาเติมเต็มเกมรับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ดีแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งตำนานกับอีกหนึ่งนักเตะที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกพูดถึงโฟฟาน่าเอาไว้แบบนี้นะครับซึ่งถ้าพูดถึงเลสเตอร์ซิตี้นะครับในเรื่องของการหานักเตะ no name เนี่ยทีมทีมนี้เป็นทีมที่หาได้ดีอยู่แล้ว scout เขานั้นสุดยอดนะครับหานักเตะมาปั้นว่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กควายเจมส์แมดิสันเจมี่วาร์ดี้วิลฟรีดเอ็นดีดีคากราโซยุนคูริยัตมาเลสเอ็นโกโรกองเต้และก็ยังมีอีกหลากหลายคนทีเดียวครับที่เลสเตอร์เนี่ยได้ปั้นนักเตะเหล่านี้กลายเป็นยอดแข้งขึ้นมาโดยเลสเตอร์นะครับถ้าพูดถึงเนี่ยทีมทีมนี้ก็มักจะมีเซนเตอร์ฮาฟที่ไว้ใจได้เสมอเลยครับซึ่งถ้าหากว่าย้อนกลับไปสมัยที่คว้าแชมป์ลีกได้แบบสุดช็อกนั่นก็คือมีโรเบิร์ตฮูดกับเวสมอร์แกนถึงแม้ว่าจะเป็นเซนเตอร์ฮาฟวัยเก่า แต่คู่เซนเตอร์คู่นี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และก็เป็นส่วนสำคัญพาเลสเตอร์ซิตี้นั้นเป็นแชมป์ประวัติศาสตร์ในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ในสมัยนั้นนะครับ และต่อมาครับก็เริ่มมีแฮร์รี่แม็กควายจนเสียแม็กควายไปเนี่ยก็ดึงโซยุนซูขึ้นมา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโซยุนซูนั้นดึงมาจากไฟรบวกในบุนเดสลีกาเยอรมันแล้วนะครับ แต่ช่วงที่แม็กควายเนี่ยโซยุนซูไม่ได้ลงสนามเท่านั้นเองนะครับ แต่พอเสียแม็กควายไปครับโซยุนซูดาวเตะชาวตุรกีที่ no name มากๆมาจากไฟรบวกในบุนเดสลีกาแฟนบอลก็คิดนะครับว่าเฮ้ยโซยุนซูคนนี้จะมาแทนที่แม็กควายได้หรือเปล่า ตอนแรกเนี่ยเลสเตอร์ก็มีข่าวว่าจะได้เจมส์ทาคอฟสกี้ของเบอร์ลี่ แต่สุดท้ายครับโรเจอร์เชื่อมั่นในตัวโซยุนซูคนนี้ และให้โอกาสเขาลงสนาม แฟนบอลก็งงว่าเอาจริงๆเหรอโรเจอร์ไม่คิดจะเอาเงินที่ได้ตัวจากค่าตัวแม็กควายมาไปซื้อแนวรับหรอ แต่พอขายแม็กควายไปครับโรเจอร์ให้โอกาสโซยุนซู และเขาได้มีโอกาสลงสนาม และค่อยๆโชว์ฟอร์มได้ดีจากแฟนบอลของเลสเตอร์ที่สงสัยและก็ตั้งคำถามกับโรเจอร์กลายเป็นชื่นชม และก็รู้สึกว่านักเตะคนนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับโซยุนซูเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในปราการหลังที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกครับดีขนาดที่ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็รวมถึงเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานั้นต้องการตัวไปแก้ไขปัญหาเกมรับเลยทีเดียว หลากหลายทีมต้องการตัวโซยุนซูคนนี้ แต่ ปัญหาคือว่าเลสเตอร์ซิตี้ไม่ยอมปล่อยอย่างแน่นอนนะครับและแน่นอนเลยครับว่าเลสเตอร์ซิตี้นั้น มีโซยุนซูเป็นกองหลังที่เป็นตัวหลักของทีมจับคู่กับจอห์นนี่เอแวนส์ได้อย่างดี แต่พอโซยุนซูนั้นเจ็บมาไม่มีใครแทนที่เขาได้ครับ ในฤดูกาลนี้ครับเบรนดอน โรเจอร์ครับนายใหญ่ของทีมร่วมกับทีมสเกลเนี่ยก็ได้ไปหาคนมาช่วยแบ่งเบาภาระของโซยุนซูเพื่อแก้ปัญหาเดิมที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปีก่อน โดยในปีนี้ครับเขาเนี่ยก็ไปหาแนวรับมาหลากหลายคนนะครับ ก็มีสเกลเนี่ยออกมาให้กับโรเจอร์ดูได้ดูเทปวิดีโอการเล่น สุดท้ายครับโรเจอร์ไปชื่นชอบแนวรับวัย สิบเก้า ปีของเซนเตียนในลีกเอิงฝรั่งเศสครับ ซึ่งแนวรับคนนี้ลงไป สี่ เกมที่เซนเตียน ทางด้านของเลสเตอร์นะครับยอมจ่ายค่าตัวของโฟฟาน่าคนนี้รวมเบ็ดเสร็จเนี่ย สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ เบื้องต้นเนี่ยจ่ายที่ สามสิบ ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็มีโบนัส add-on อีก หกจุดห้า ล้านปอนด์ สัญญา ห้า ปี และการย้ายมาของโฟฟาน่าคนนี้ทำสถิติครับ เป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุด และที่สำคัญอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งการสัมภาษณ์วันแรกของโฟฟาน่าครับที่ยังมาถิ่น King Power Stadium ของ Leicester City เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยดีใจมากๆที่ได้มาอยู่ที่นี่ ตัวเขาเนี่ยติดตามดูเลสเตอร์อย่างใกล้ชิดมาตลอด นับตั้งแต่ที่พวกเขาเนี่ยได้แชมป์ลีก และพวกเขาก็เป็นสโมสรชั้นนำในพรีเมียร์ลีก ตัวเขาเองเนี่ยรู้ว่าจะได้เรียนรู้อะไรมากมายจากเพื่อนร่วมทีม และผู้จัดการทีมอย่างแบรนดอน โรเจอร์คนนี้ เรียกว่าอยู่เป็นปากหวานทีเดียวนะครับ เวสลีย์ โฟฟาน่าคนนี้ และวันนี้ครับผมจะพาไปรู้จักคร่าวๆกับเวสลีย์ โฟฟาน่าแนวรับชาวฝรั่งเศสคนนี้ครับ เวสลีย์ โฟฟาน่าครับปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปีครับ เจ้าของส่วนสูง หนึ่ง ร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร ซึ่งเขาคนนี้กำลังจะอายุครบ ยี่สิบ ปี จะเข้าผับได้แล้วนะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้ เขาเกิดที่มาร์เซยที่ประเทศฝรั่งเศสครับ แต่ว่าครอบครัวของเขาเนี่ยย้ายถิ่นฐานมาจากมารีในทวีปแอฟริกานั่นเองนะครับ ทางด้านของโฟฟาน่าคนนี้ครับเป็นที่พรสวรรค์สูง และตัวเขาเนี่ยเริ่มเข้าอะคาเดมี่ตั้งแต่ หก ขวบ ตัวเขาเนี่ยมีความหลงใหลในกีฬาฟุตบอลเป็นอย่างมาก และก็ได้ระหกระเหินไปหลากหลายทีมในฝรั่งเศสถึง ห้า ทีมนะครับ หก ขวบนะครับอยู่กับเปปอวิโตเล แล้วก็พอเขาอยู่ได้ แปด ขวบเนี่ยก็เป็นบัสแซงมินิเยมาดึงตัวไป และอยู่กับสโมสรแห่งนี้ได้ สอง ปีครับ ในปี สองพันสิบเอ็ด ครับ อยู่ช่วงสั้นๆกับเปเนมิลาโบ ก่อนที่จะถูกเบลแอร์ดึงตัวไปร่วมทีมถึง สี่ ปีด้วยกันนะครับ แต่แล้วครับ พอเขาอายุได้ สิบห้า ปี ทางคริสตอฟ กาลติเอครับ นายใหญ่ของทีมแซงเอเตียน ทีมดังในลีกเอิงฝรั่งเศสก็ดึงเขามาร่วมทีม และโฟฟาน่าคนนี้ก็ได้เข้าสู่อะคาเดมี่ และก็ฝึกปรือฝีเท้ากับแซงเอเตียนอยู่ สอง ปีในชุดเยาวชนครับ ก่อนที่จะถูกดันขึ้นสู่แซงเอเตียนเบ เขาเนี่ยมีโอกาสลงสนามไป ยี่สิบเอ็ด เกม แล้วก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจครับ จะทำให้โคลดปูเอล กุนซือใหญ่ของแซงเอเตียนในตอนนั้นดึงเขาขึ้นมาจากทีมสำรอง และก็ให้โอกาสเขาลงสนามไปถึง สิบเอ็ด เกมในทุกรายการเลยด้วยกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าทางด้านของโฟฟาน่าคนนี้ทำผลงานได้ดี และก็โดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับ ปีเดียวนะครับที่เขาลงกับเซนในชุดใหญ่เนี่ยลงไป ยี่สิบ เกมทำไป หนึ่ง ประตู และก็พอมาถึงฤดูกาลนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปครับ ได้มีโอกาสลงสนามไป สี่ เกม และก็ช่วยทีมเก็บคลีนชีทไปถึง สาม คลีนชีทด้วยกัน เรียกได้ว่านี่คือสุดยอดแนวรับจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงเซนิเตียนทีมนี้นะครับ ก็มีแนวรับดาวรุ่งที่อยู่กับอาร์เซนอลอย่างวิลเลียมซาลิบา ซึ่งปีก่อนเนี่ยก็ได้มีโอกาสจับคู่กับโฟฟาน่าคนนี้แล้วบ้างเหมือนกันนะครับ รวมไปถึงเขาเคยมีแนวรับดาวรุ่งพุ่งแรงในอดีตนะครับ อย่างคูซูมาเซนเตอร์ฮาฟคนปัจจุบันของเชลซี และเซเนเตียนทีมนี้ก็มีนักเตะฝีเท้าดีๆมากมายในอดีตครับ ปีเอมลีกโอบามายอง ก็มาแจ้งเกิดได้กับเซเนเตียนแบรสมาตุยดีรวมไปถึงอีกหนึ่งนักเตะฝีเท้าดีอย่างดิมิทรีพาเยตนั่นเองครับ ก็เรียกว่าเซเนเตียนทีมนี้นั้นเป็นทีมยอดนักปั้นอย่างแท้จริงนะครับ แต่เวสลีย์โฟฟาน่าครับ ตอนนี้เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับกับเลสเตอร์ซิตี้และที่สำคัญเพิ่งจะอายุ สิบเก้า ปีเท่านั้นครับ แล้วก็ถือว่าตอนนี้นะมากุมหัวใจเกมรับของเลสเตอร์ซิตี้เป็นอย่างดี เพราะช่วงต้นฤดูกาลนะครับเป็นโซยุนซูเนี่ยจับคู่กับวิลฟรีดเอ็นดีดีเพราะอีแวนนั้นติดโทษแบนมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อน แต่พอเอ็นดีดีเจ็บและปัจจุบันโซยุนซูเจ็บครับทำให้ทางด้านของแมดดอนโรเจอร์นั้นปรับเลสเตอร์ซิตี้ยืนเป็นหลังสามนะครับก็มีเวสลีย์โฟฟาน่าจอห์นนี่เอเวนส์และก็รวมไปถึงคริสเตียนฟุชแบ็กซ้ายตัวเก๋าที่หุบมายืนเป็นกองหลังตัวซ้าย และก็มีลุคโทมัสมายืนเป็นวิงแบ็กซ้าย แล้วก็วิงแบ็คขวานั้นเป็นทางด้านของเจมส์จัสตินก็ต้องมาดูนะครับว่าถ้าเลสเตอร์ซิตี้นั้นตัวหายเจ็บกลับมาแบบครบครันนะครับจะกลับมาเล่นเป็น back four หรือจะเป็น back three นะครับถ้าเป็น back three เนี่ยถ้าเป็นโซยุนซูอีแวนแล้วก็เวสลีย์โฟฟาน่าวิงแบ็คขวาเป็นทางด้านของริคาโดเปเรล่าซ้ายเนี่ยเป็นคาสตานเย่ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ลงตัวแล้วก็น่ากลัวมากๆนะครับอย่าลืมครับถ้า เอ็น ดี ดี หายเจ็บกลับมามีเจมส์แมดิสันฮาวีบาร์นเซนิตปราสยูริเตเลมองเจมี่วาร์ดี้จะเป็นอะไรที่ลงตัวและก็น่ากลัวมากๆขุมกำลังของเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้นะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับและที่สำคัญครับตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้คือทีมที่นำเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษถึงแม้คนจะมองว่าเดี๋ยวก็ตกลงไปแล้วแต่ไม่แน่ไม่นอนครับฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลครับมีตัวเจ็บเยอะแยะมากมายทางรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีปัญหาในเรื่องของศูนย์หน้าเชลซีก็มีปัญหาแบ็กซ้ายบาดเจ็บรวมไปถึงสเปอร์ก็มีปัญหาซนเฮือนมินนั้นยังไม่สามารถลงสนามได้ก็ต้องดูนะครับว่าในช่วงนี้ที่หลากหลายทีมมีปัญหาเลสเตอร์ซิตี้ทีมนี้ครับที่พอจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผู้รักษาประตูมีอาการบาดเจ็บอย่างแคสเปอร์ชไมเคิลจะหายทันในเกมเจอกับลิเวอร์พูลหรือเปล่าถ้าแคสเปอร์ชไมเคิลหายทันแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับถ้าเลสเตอร์นั้นสามารถบุกไปคว้าสามได้ที่แอนฟิลด์นั้นจะทำให้พวกเขานั้นฮึกเหิมกลับมาแล้วก็ไม่แน่อาจจะเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้เลยก็เป็นไปได้บอลกลมๆมีลมข้างในอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับและนี่ครับก็เป็นเรื่องราวของเวสลีย์โฟฟาน่าครับเพชรเม็ดงามเม็ดใหม่แห่งจิ้งจอกสยามคิดเห็นยังไงกับนักเตะคนนี้ถ้าใครยังไม่เคยเห็นฟอร์มเขา ผมอยากบอกเลยนะครับว่าลองไปหาดูหรือว่าชมเกมการเล่นของเลสเตอร์ซิตี้และคุณจะหลงรักเด็กดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีคนนี้คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้เรื่องเด็ดเจ็ดยับกับชนะของ Hattrick Hero วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ